สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มาพี่น้องเปิดฤดูกาลหยอดข้าวแล้วพี่น้อง หยอดไว้ถ่าฝนก่อนพี่น้อง ไงแฮง นี่แหละพี่น้อง รถน้อยเฮา ออกมาเพื่อสิ่งนี้พี่น้อง หยอดข้าวจ้า ไปพี่น้อง รับชมใกล้ๆ จ้า รถใหญ่เฮาก็เอามาเด้อพี่น้อง พู้นปั่นนาอยู่พู้นจ้า เดี๋ยวน้ำฝนสิลงคลิปงานปั่นให้เบิ่งเนาะจ้ะ วันนี้มานี่รถน้อยก่อนพี่น้อง คันหนึ่งไถ คันหนึ่งก็หยอดเนาะจ้ะ เอาว่ารถน้อยนี่ออกงานดูบ่ ก็ออกดูอยู่เด้จ้ะ แต่ว่าน้ำฝนบ่ค่อยได้ออกไปถ่ายคลิปนำเพิ่นดอกจ้ะ เครื่องหยอดนี่น้ำฝนก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะจ้ะ คลิปหนึ่ง ว่าเครื่องหยอดนี่เฮาก็หยอดข้าวก็ได้จ้าพี่น้อง หยอดบักถั่วดินก็ได้จ้า เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดแป้นสองอันเนาะจ้ะ แป้นอันหนึ่งเฮาก็ไว้ถ้าหยอดข้าว อันหนึ่งเฮาก็ไว้ถ้าหยอดถั่วดินเนาะจ้ะ เพราะว่าพันธุ์ข้าวกับพันธุ์ถั่วดิน มันก็บ่เปลืองปานใดเด้จ้ะ ถ้าเฮาใช้เครื่องหยอด ผลผลิตมันก็ได้คือกันอยู่จ้ะ ถ้าเฮาปั่นไว้ ถ้าเฮานั่นไว้ก็แบบปั่นไว้หลายๆ จั่งซี้เนาะจ้ะ เฮาก็เอารถน้อยมาหยอดเอาพี่น้อง แต่ซุปีน้ำฝนก็หว่านเอาละจ้ะ แต่ว่าปีนี้ใช้เครื่องหยอดพี่น้อง ปีก่อนก็ใช้อยู่จ้ะ ใช้เครื่องหยอดคือกัน น้ำฝนว่ามันบ่เปลืองพันธุ์ข้าวแหมพี่น้อง แล้วข้าวสอบหนึ่งมันก็ได้หลายจั่งซี้นะจ้ะ มันก็บ่ได้เปลืองคือจั่งเฮาหว่านเอาแหมจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง น้ำฝนขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำฝนแหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า